ามนี้เออเออ
จะตัดไปทัวร์เด้อ ผู้กำกับสั่ง อะไรนะพี่แจ็คอะไรนะ
แต่งงานกับผมนะครับ ที่รัก
คือหลายกว่าเก่าเนาะแบบนี้เอา
ปั๊บถูกไหมภูมิกับถูกไหม
แต่งงานกับผมนะครับ
บทผมพูดยังไงครับ
แล้วคุณก็บอกว่า
นางเอกนางเอกนางเอกว่าไง
นางเอกพูดว่าไง
นางเอกพูดว่าไง อ่าอ่าไปบอกบทอ่า
แต่เขาพูดแล้วอ่ะส่งส่งอีกทีส่งอีกที
อ่ะอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง take สอง
อ้าว
take สอง
เอาไหมอ่ะ
action
แต่งงานกับผมนะครับที่รัก
เอาแหวนมาสิ
ไอ้ ไอ้
ก็เขาบอกให้ผมพูดแบบนี้เลย
โอ้โหนี่
เป็นไงครับ
คุณเล่นดีมากครับคุณปาย
อะ
คุณปายเล่นดีมากเลยอ่ะ
เอาแหวนมาสิ
เออ
เดี๋ยวผู้ผู้กำกับครับอ่า take นี้ผ่านไหมฮะผ่านไหม
ผ่านครับอยู่เลยครับ
อยู่นะฮะ
อยู่เลยฮะ
อ่า
ถือว่าดีมากๆเลย
ครับ
อะไรนะพี่ อยากได้อะไรขออีก
ขออีก take เหรอ
take ขออีก take บางทีบึ้ง
เอา
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
ถ่ายไม่ทันพี่ขออีกทีนึง
ถ่ายไม่ทัน
ยังยังไม่ผ่านแล้วครับ
ยังไม่
ใช่
ชอบเว้ย
โอ้ย
ไม่ไม่มัน
คุณคุณชอบเว้ยใช่ไหม
มัน
ญาติเว้ย
มันมันเป็นการแสดงนี่
แต่อาจจะเปลี่ยนคำนิดนึงอาจจะเปลี่ยนคำนิดนึง
โอเค
อันนี้เทคเดียวนะ
เอ้ย
คุณพูดเหมือนเดิมนะแต่งงานกับผมนะครับที่รัก
กูได้เป็นดารา กูได้เป็นดาราแท้มือนี่
อ่า
แจ็คแฟนฉันนะกูไปเล่นหนังแท้
ฮะ
โอ้โหรางวัลก่อนรางวัลโอ้โหโอ้โห
อ๋อ
โอ้เฮ้ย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 
เอาแล้ววันนี้
อันนี้มีทีมทีมทำฉากเอามาให้ผม
เอาอ๋อ
ใช่ขอบคุณนะครับพี่
เขาเรียกเขาเรียกว่าหน้าลา
อ่านี่ หน้าม้า ดีนะมา <laughs> ได้ยินพอดีเลย คุณพูดเหมือนเดิมเลยคุณมีแหวนแล้วแต่เขาจะเปลี่ยนไดล็อกนิดนึง
อ๋อผมครับโอเคโอเค โอเคครับ โอเค
อ่าโอเค
สมาธิดีนะฮะ
อ่าผู้กำกับสั่งครับ
พูด action พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
ครับผม แต่งงานกับผมนะครับที่รัก
พูดว่า
เอาจริงเหรอครับ
จะผ่านแล้วครับ เอ้ยเอาอีกทีดีดีครับ
แต่งงานกับผมนะครับที่รัก
ให้
พูดว่า
ให้แม่มาขอสิ โอ้ย กลัวเว้ย
อยู่เลยอยู่ไหมอยู่ไหมโอเคไหมโอเค
โอ้ ย